แบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ ห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ ห้องน้ำในชั้นล่างนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าวางฟังก์ชันไว้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ห้องกว้างมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับโบอีกเช่นเคยค่ะ กับโครงการ The Valley อมตะพานทองนะคะ วันนี้ค่ะจะพามาชมแบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ที่มีหน้ากว้าง 5.7 เมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ที่จอดรถนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 110 ตารางเมตรค่ะ และมีเนื้อที่อยู่ที่ 21.4 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะคะ และในส่วนของโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของระบบกำจัดปลวกนะคะ ที่โครงการเนี่ยได้วางท่อเอาไว้รอบๆบ้านค่ะ ค่ะและในส่วนของ2ชั้นนะคะ กระจกก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงเช่นเดียวกันกับแบบบ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะช่วยกรองแสงแดดแล้วก็ช่วยให้บ้านไม่ร้อนด้วยนะคะ เข้ามาในตัวบ้านกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับแบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ และก็ที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ สัมผัสได้เลยค่ะถึงความโล่งโปร่งสบายนะคะ ก็สามารถจัดวางโซฟานะคะ ได้อย่างเต็มพื้นที่เลยค่ะ เหมาะสำหรับนั่งดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าใครอยากจะนั่งพักผ่อนก็ได้เลยค่ะ ค่ะและถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถรับประทานอาหารได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และก็ถัดมานะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีขนาดกว้างประมาณ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ต่อเติมเป็นครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นลักษณะของครัวปิดค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นโซนโปร่งแสงได้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีแสงแดดนะคะส่องเข้ามาค่ะทำให้บ้านมีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ และสำหรับห้องนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ สามารถเลือกแล้วก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ โดยที่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดค่ะ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานนะคะ ห้องฟังเพลงดูหนังห้องโฮมเธียเตอร์ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ และสำหรับห้องน้ำในชั้นล่างนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าวางฟังก์ชันไว้ครบทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูชั้น 2 กันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom กันก่อนนะคะ เข้ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าห้องกว้างมากๆค่ะ ก็คือสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ถึง 6 ฟุตเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสามารถทำเป็น walk-in closet ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สามารถกั้นเพิ่มนะคะ แล้วก็ทำเป็นห้องแต่งตัวแบบนี้ได้เลยค่ะ และถัดมาที่ห้องนี้นะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ โดยสามารถจัดเป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆได้เลยค่ะ โดยยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ที่สามารถวางฟังก์ชันได้ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเตียงนอนนะคะ สามารถวางเป็น 3 ฟุต หรือว่า 5 ฟุตก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ สามารถวางได้ครบแล้วก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยเหลืออีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ นี่เลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถวางเตียงวางโต๊ะ วางตู้ได้ครบเหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับสาวๆนะคะที่มีเสื้อผ้าเยอะๆแบบโบเนี่ยห้องนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องพระอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำชั้นบนกันบ้างนะคะ ห้องน้ำที่นี่ค่ะมีสุขภัณฑ์ครบเลยนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เอาใจสำหรับคนที่ชอบอาบน้ำนะคะ แล้วก็นี่เลยยังมีพัดลมดูดอากาศนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ใครที่ชอบอาบน้ำนานๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ของโครงการ The Valley อมตะพานทองนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าโครงการของเรานะคะ ก็ยังมีแบบบ้าน 2 ชั้นที่มีเนื้อที่เกินค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันไว้ให้ลูกค้าได้เลือกเพิ่มด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่สวนสาธารณะที่เป็นส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาออกกำลังกาย หรืออยากจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถมาได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ด้วยรปภ 24 ชั่วโมงค่ะ มีระบบคีย์การ์ดแล้วก็มีกล้องวงจรปิดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสบายใจหายห่วงเรื่องความปลอดภัยไปได้เลยค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาชมโครงการ The Valley อมตะพานทองนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเก่าซอย 6 ค่ะ ก็สามารถเข้ามาชมโครงการนะคะ มาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ที่ Facebook นะคะ ตามเพจที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่า Line Official หรือว่าเบอร์โทรนะคะ ก็คือทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ